โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนครับ ผมและพี่หนุ่ย มีอะไรเด็ดๆมาชมแน่นอน
มันต้องมีเด็ดแล้วก็
ใช่ครับ ผมบอกเลยวันนี้เราเอาไปสาย Family สาย Family บอกว่าเราจะนึกถึง
โอเค
SUV เราพูดนึก Honda CR-V แน่นอน ใช่ไหมครับ
ใน หนึ่งก็ นี่เลยค่ะมันเป็น
ใช่ไหมครับถ้าเราพูดถึง SUV ปุ๊บ
ค่ะ
Honda CR-V ต้องมาแน่นอน
ค่ะ
มาแน่นอนครับ และวันนี้ครับ <laughs> เราอยู่กับ Honda CR-V 2.4 EL นะครับ ปี 2018 เป็นตัว
ใช่ค่ะโฟ อ่า
และตัวท็อปสุดในปี 2018 นะครับ จะบอกว่าสีขาวมุก ตลาดมากๆ
ค่ะ น้องเกมดูเอาดู มันใหญ่ขนาด
มาก
ในระดับ Family ระดับโหระดับ
ใช่
เริ่มต้นคือลูกสองคน
ใช่ครับ
ค่ะพ่อแม่โอ้โหชัวร์เลย
ใช่
นะ
บอก ต้นเลยต้นไลฟ์เลยครับว่าออกป้ายแดงราคาเท่าไหร่ครับพี่หนุ่ย
1.5 ล้านกว่า
1.5 ล้านกว่า
ใช่
แต่เราขายเพียง
เดี๋ยว
เลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนราคานี้และหาไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวดู น้องเกมก็จะอธิบายเบื้อง
ครับผม
สำหรับตัวถัง
ครับ
นะคะภายนอก
ผมจะบอกเลยครับว่าตัว Honda CR-V 2.4 EL คันนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวภายนอกนะครับ สวยมาก ใช้คำว่าสวยกริบเลยได้ไหม
สวยเลย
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 สวยเลยครับ ดูรอบๆดูรอบๆนะ
ให้กล้องแพนไปรอบๆก่อน
แม็ก ใช่ แม็กขอบ 18
ทูโทนนะคะ
ใช่ ยางปี 2020 นะ จะบอกให้ดอกยางยังอยู่เยอะเลยนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครบนะครับ โครเมียม มีโครเมียมด้วยคันนี้ ติดฟิล์มแล้วด้วย
แน่นอน
สบายมากคือมาแล้วเอาไปใช้ได้อย่างสบายใจ
ค่ะ
ดูด้านหลังนะฮะ เป็นไง สวย ดูรอบคันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูรอบคันไปก่อน
ใช่ค่ะให้ดูรอบคันไปก่อน
คันนี้นะครับปี 2018 คันนี้ Four Wheel Drive เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างคือมันมี 5 ที่นั่งกับ
7ที่นั่ง
7 ที่นั่ง คันนี้เป็น
ใช่
7 ที่นั่งนะครับ
ค่ะ
นี่ เขียนชัดเจนนะครับ All four wheel drive นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ นะนี่ด้านขวาด้านขวา สวยงาม สวยมาก นี่ ไฟนะครับเป็น daytime
เป็น LED ค่ะ เบทา
เป็น running daylight ด้วยนะครับตัวนี้เป็นแล้วก็เป็นออโต้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดปิดออโต้
โลโก้เขาจะใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ ชัดเจนว่ารุ่นนี้แล้วก็บอกว่าตัวนี้ก็คือตัวที่กำลังขายอยู่ณตอนนี้แหละ
ใช่อันนี้คือรุ่น Gen 5 ค่ะ
ใช่คือล่าสุดแล้วครับ สวยงามสวย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีคอมเมนต์อะไรไหมถามมาได้นะถามมาได้ ใช่ พี่หนุ่ยครับผมอยากรู้ประวัติรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ลองดู ค่ะ เจ้าของมือเดียว
เจ้าของมือเดียว
เข้าศูนย์ตลอดค่ะทุกช่องของตารางการเข้าศูนย์คือมี
เลยว่างั้นเถอะดูแลดี
ครบเลยค่ะทุก ดูแล
นอกแล้วผมไปแบบ
เดิมดูแลดีมากๆค่ะ
ดูแลดี ฮะ
เข้าศูนย์ทุกช่องว่าทุกช่องมีตาราง
ครับผม
ตลอด ค่ะ
เท่าที่ผมดูก่อนที่จะมาไลฟ์เนี่ยครับ
ค่ะ
ผมเฉลี่ยเลยนะ ไมล์รถเนี่ย
วิ่งปีละ
ปี 2018 ใช่ไหม
ใช่ค่ะปีวิ่งปีละเท่าไหร่นะคะ
ผมเฉลี่ยให้ปีละ 25,000 โล
ก็ไม่
เยอะนะไม่เยอะ
เยอะค่ะธรรมดา
สำหรับนี้
สภาพรถครอบครัว SUV
ใช่ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าไปภายใน
ค่ะ
จะมากกว่าภายนอกอีก
ใช่ไหม <laughs> ภายในนี่
<laughs> โอ้ ครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้ตัวนี้ไปอ่ะ
ค่ะ
ออปชั่นครบ
เหรอคะ
และราคาถ้าเราจะบอกคลิปเนี่ย ว้าวแน่นอน คันนี้ออปชั่นครบมากๆ ท่านผู้ชมครับออปชั่นครบมากๆ
เต้นตื่น ก่อน
ใช่
ขออนุญาตขอ
มา ครับผม
ภายในได้หรือยัง
เลยเอาเลยครับเดี๋ยวผมไปข้างนู้นเดี๋ยวผมไปข้างนู้น
เอาเลยนะ โอเค ให้ดูภายในก่อนคร่าวๆค่ะ
ครับ เป็นไงครับพี่หนุ่ยข้างใน นะ
ปิ๊งไหมคะ
สวยไหมครับ
ช่างภาพเกาะ
ภายในเนี่ยผมจะบอกว่า
ดู คอนโซล
ดูคอนโซล
ลายไม้
ยังชัดเจนอยู่อันนี้กุญแจนะกุญแจ มี2ดอกให้ครบ คอนโซลลายไม้นะครับสวยงามมากๆเลย เบาะหนังสีดำ ยังสวยกริบอยู่เลยครับ ตัวนี้เป็นจอ multifunction นะครับ มี Navigator มีบลูทูธนะครับ โอ้โห ครบครันสำหรับใครนั่งรถไกลๆเนี่ย สบายมากๆ ฟังเพลงได้ยาวๆเลย เราอย่าลืมนี่เราลืมไปได้ยังไงเนี่ย
พี่หนุ่ยขออนุญาตนั่ง
ได้เลยฮะ ได้เลยฮะ
กุญแจอยู่ไหมเอ่ย
นี่อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
ลองดูค่ะ อันนี้ สตาร์ทนะคะ
สตาร์ทให้ดูกันแบบสดๆ มีปุ่ม push start ด้วย
โอเค
อ๋อ จะมาเอาแอร์แหละ เรื่องของเรื่อง
ร้อนค่ะ <laughs> ร้อนค่ะ
ครับผม
อันนี้
เราให้ดูก่อน
ลองดู
นะอันนี้ก็มี Navigator สำหรับใครที่จะเดินทางไปไหนนี่กดตรงนี้ได้เลย
ใช่
มีบลูทูธในการฟังเพลงด้วย และที่สำคัญมีกล้องถอย
ใช่ค่ะ
หลังมาให้นะครับ แล้วก็ที่มี
ค่ะ
option เพิ่มนี่ตัวนี้เลย กล้องหน้ากล้องหน้า แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะบันทึก
เพิ่ม ปิดเพิ่ม
เพิ่มเพื่อ
ค่ะ
ความปลอดภัยนิดหนึ่ง นะ แอร์เป็นระบบแบบ automatic นะ
แยกนะคะซ้ายขวา
ครับ
หน้าหลังแล้วก็
ครับผม
พวงมาลัย สั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ
สั่งงานด้วยเสียงได้
ได้ค่ะ
เป็น multifunction สั่งงานด้วยเสียงครับ
Cruise Control
ครับ
ตามนี้
ครับ
ปรับขึ้นลงบวกลบ ให้หมด
ชัดเจน
ค่ะ แล้ว
ครับผม
คอนโซลกลาง
ครับ
มีชุดแต่ง CRV
อ๋อ อันนี้แถมมา
มีงานแถมมา
ให้เลย
ใช่ค่ะรอบคัน
คือได้ครบ
ได้ครบค่ะ
ออปชั่นครบทุกอย่าง เพราะว่ามันคือตัวท็อป
รบกวนนิดนึง รบกวนนิดนึงพี่หมูขอคู่มือ
ครับ ได้เลยฮะ
โอเค
ครับ
อันนี้รถนะคะ
ครับผม
ที่บอกว่า เข้าทุกช่องเข้าทุกช่องหมายความว่า
ไหนโชว์หน่อยพี่
ทุกช่องเนี่ยค่ะตั้งแต่ลูกค้าออกรับรถมาทุกช่องเลย ตามนี้
ไม่เคยขาด
ใช่ค่ะระยะ10,000 โล 20,000 โล 30,000 โลเข้าทุกช่อง เนี่ยนะคะตามนี้ณปัจจุบัน นี่ณปัจจุบันที่แขวนคอพวงมาลัยเข้าศูนย์มีให้ครบ
ครบ อ๋อ ยันล่าสุดเลยนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้าศูนย์ครบทุกช่อง
โอ้ ครบทุกช่องเลย
ใช่ ตามนี้เลยดูแลรักษาอย่างดีค่ะเจ้าของเดียวตั้งของมือเดียว
ครับผม และสิ่งที่ทุกคน จะบอกว่าไงดีครับ เพิ่มความมั่นใจให้กับทุกคนที่ซื้อ
ค่ะ
นี่เลย
กู Inspection
ใช่
ค่ะ รายงานผลการตรวจสภาพ รถนะคะภายใต้การดูแลของสภาพ
ครับผม
สมาคมการประเมินสภาพรถยนต์ประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
344 รายการ
ครับ
ของเราได้ทั้งภายนอกภายในโครงสร้างตัวถังนะคะได้5ดาวของคันนี้นะคะ ตามนี้
ครับผม
โอเคก็คือสภาพรถเนี่ยก็คือรับรองโดยบริษัทกู Inspection มี report ให้คุณลูกค้าได้ดู
ครับ
นะคะ ชัดเจน ตามนี้นะคะ ตามนี้เลย เขาก็จะคอมเมนต์มาเลยว่าตรงนี้ก็คือรถคันนี้จริง ๆ ได้ตรวจสภาพจากคันนี้จริงๆ
อ๋อ
โอเคนะคะ ได้ชัดเจนค่ะมีเอกสารให้ดู
ชัดเจน ชัดเจน
ส่งให้คุณลูกค้าดูได้เลย
ครับผม
อันนี้นะคะ
และก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของเรา
ใช่ค่ะ
เราไม่มีปิดบัง
ใช่
ให้ดูชัดเจนเลยว่ารถคันนี้ได้กี่ดาว
ใช่ค่ะ ใช่
เราไม่มีเพิ่มดาวเองนะไม่มีนะเพราะว่า
<laughs>
เป็นบริษัทที่ได้รับมาตรฐานจากญี่ปุ่นไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้
เพิ่มดาวเอได้เหรอคะอ๋อได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้นะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาซื่อสัตย์มาก
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้คือต้อง
ใช่
ยอมรับกับ
ครับผม
การตรวจของเขา
โอ้โห
นะคะ
ผม
อืม
บอกเลยว่า บริษัทนี้การันตีแล้วรถที่ได้ไปต้องดีเยี่ยมแน่นอนครับโอเคไปดูกันต่อ
อ่า อ่า โอเค งั้นดูแถวสอง
โอเค
ขออนุญาตดูแถวสองค่ะ
ครับ ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันดียังไง มันจะดีนี่เลยหน้าฝนแล้ว หน้าฝนแล้ว
ใช่ไหม
4 wheel drive โอ้โหแน่นอนครับเกาะถนนกันลื่น กันลื่นนะแล้วก็ บอกว่าไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลา
ใช่
ใช่
มันเป็นอัตโนมัติค่ะใช่ค่ะ
อัตโนมัติ
ในรุ่นนี้นะคะ
ครับ
อืมขอดูภายในแถวสอง
อ่ะ ได้เลยฮะ เดี๋ยว <laughs> เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
เธอจะเปิดเจอของ
โอเค คืออันเนี้ย
รถลูกใช่ไหมรถลูกน้องเกมใช่ไหม
<laughs> รถ7ที่นั่งเนี่ยสามารถ พับเบาะได้เก็บของได้เยอะขึ้นนะ
อ๋อ อ๋อ ขอดูฝั่งนู้นนิดนึง
เปิดเลยฮะ เปิดโชว์กันไปเลย
ยังเหลือๆนะคะเนี่ยฝั่งนี้ยังเหลือๆอยู่ โอ้ยคอนโซลชอบตรงนี้ค่ะช่องแอร์เขาทำเป็นคอนโซลลายเนี่ย
มีแอร์ตอนหลัง
สวยมากอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วสวยมาก
พี่หนุ่ยลองนั่งดูหน่อยนั่งพอใส่ของไปแบบนี้แล้วนั่งสบายไหมครับ
โอเคอยู่ค่ะ เพราะเบาะเขาเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าเบาะเขาค่อนข้างใหญ่อะค่ะ ค่อนข้างใหญ่แล้วนั่งสบาย
อืม ครับ
นั่งสบายแบบ ไม่เหมือนกับรถที่มันเป็นแบบรถ ซีดานปกติ อันนี้มันคือรถครอบครัวที่แบบว่าเบาะมันอุ้มขึ้นมาคือ
ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะ
โอเคเลยอะ
คือมันมีความ สบายขึ้นอะ
ใช่ค่ะแล้วดูแบบระยะของศีรษะกับ
สบายขึ้น หัวไม่ชน
เพดานไม่ชนแล้วคือเหมือนกับกว้างมากค่ะแอร์แบ็กคันนี้8ลูกนะคะ
ครับ 8ลูก
ใช่แอร์แบ็ก ABS ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ครบทุกจุด โอ้
แล้วที่สำคัญ
ครับ โอ้โห ไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> เพิ่งสังเกต
<laughs> เอาจริงเหรอ เออ
ว่าเอ้ยแอร์เขาแบบมีโซนหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยด้วยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เหมาะกับเมืองไทยเรามาก
ใช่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 
นั่งข้างหลังนี่ไม่ต้องกลัวเลยฮะ
ใช่ค่ะ และอันนี้คืออะไรอะคะ
อ๋อก็
บรรจุได้เยอะมาก
ใช่ ใครที่แบบเดินทาง
บรรจุได้เยอะมากมาย
ครอบครัวใหญ่
มีลูกมีครอบครัว ใส่ไว้ในนี้เนาะได้อีกนะคะ
ครับ
อันนี้คือเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาดู
เล็กแล้วเหรอ
ค่ะ เล็กเล็กไหม
<laughs> <laughs> อันนี้เยอะแล้วนะ
เรียก
อันนี้คือแบบแทบจะยัดมาทางบ้านแล้วนะฮะ
ยังได้อีกนะคะกระเป๋าเดินทางยังได้อีก
<laughs> ผมบอกเลยนะว่าถ้าพับเบาะที่พี่หนุ่ยนั่งเนี่ย เอาหมอนมานี่ผมนอนได้เลยนะ
ใช่ไหม ได้เลยนะพี่ว่า
<laughs> และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งพี่หนุ่ย
แล้วชอบ ค่ะ ค่ะ
ผมนั่งข้างหน้าเนี่ยวิสัยทัศน์การมองเห็นเนี่ยมันดีมากเลยเพราะรถมันสูง
ใช่ค่ะ
แล้วรถสูงดียังไงช่วงนี้หน้าฝนถ้าน้ำท่วมมาเนี่ยโอ้โหสบายมาก
มันลุยด้วยนะ ลุยได้สบายเลยอ่ะ
ในบ้านที่ผมอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าลุยได้เต็มที่
เออ จริงๆเป็นรถในฝันของพี่เหมือนกันนะเนี่ย
นั้นนะ <laughs> โอ้ใครชอบนี่ผมบอกเลยว่า
เนาะ
รีบกันนิดนึง
ใช่เลยสวยมากอ่ะ
ครับ
ภายในคันนี้สวยจริงๆยอมรับ
อืม
เลยค่ะแล้วก็มีที่วางแก้วด้านข้าง
อ๋อ
นะคะที่วางข้าง
โอเคผมเห็นละ
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอันนี้คือพับขึ้นแล้วจะมีที่
นี่
เท้าแขนที่มันเปิดออกมาก็วางแก้วได้อีก หน้าด้านข้างก็มีที่วางแก้วอีก
ครับ
นะคะเบาะที่เป็น เบาะแถวหลังจะมีใส่คาร์ซีทได้
อ๋อมีช่องใส่คาสเซ็ตมีด้านนี้ด้วย
ทั้งสองเบาะนะคะ ทั้งสอง ด้านนี้ด้วยค่ะด้านซ้ายขวาใส่คาร์ซีทได้หมดทั้งสองเบาะ
บางคนงงเอ้ยเจ็ดที่นั่งยังไงอ่ะมาดูกัน
โอเค
เดี๋ยวเราเปิดท้ายก่อน ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ
ค่ะ
ฝาท้ายไฟฟ้า เปิดแล้วไม่ต้องเหนื่อยมายก
ใช้กดจากรีโมทก็ได้จากในตัวรถก็ได้
ครับผมนี่ เอาละเอาของอ๋อนี่
เอาของออกก่อนได้ไหมอ่ะ
ยัดคร่าวๆนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยกเอง
<laughs> เด็ก พี่ช่วยยกอ่ะ พี่ไม่ช่วยนะของใหญ่นะ
<laughs> นี่เราเอาของออกก่อนเอาของออกก่อน โอ้โห มันใหญ่นะ
ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ครับ
อีกคันอีกคัน
อีกคันหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรา กางอันนี้ก่อน
อ่า
แล้วบอกเลยว่าผู้หญิงอ่ะ สบายมากเพราะว่ามันไม่หนัก มันเบามากเลยแล้ว
ต้องเกมใหม่
เบาะตอนหลัง
จะไม่
ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่เลย
นี
ยัง่หุ้มอยู่
ทำไมเขาถึงเรียกเบาะ เจ็ดที่นั่งทำให้ดูโอ้โห <laughs> โอเคนี่
<laughs> เกมสูง
<laughs> โอเคนะครับนี่เจ็ดที่นั่ง ยังไม่ได้แกะ
แถวหลังแถวหลังนี่ไม่ได้แกะ
แล้วผมบอกว่า นั่งสบายเหมือนกัน
อันนี้สำหรับลูก
ตัวเล็กๆ
แล้วก็คนตัวเล็กๆนิดนึงนะคะจะลูกอาจจะเหมาะมากเลยเพราะว่าถ้า
ครับ ใช่
ไม่เกิน10 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
จะนั่งด้านหลังนี่ได้พอดีเลยถ้าไปกัน5 คนหรือ6 คนเงี้ยโอ้โหกำลังพอดี
อ๋อนี่กำลังบอกว่าอะไรนะมีคอมเมนต์มาครับบอกว่ากำลังหารถให้ลูกพอดีเลยค่ะ ยินดีครับแอดมายินดีต้อนรับครับผม
ค่ะ
แอดมินน่ารักทักมาได้ตลอดเวลา <laughs> แล้วมีชั้นวางของตัวนี้
ได
เราออกได้นะถ้าเรา
้ ออกได้นะคะใช้วางของเราถือจะเป็น7ที่นั่งก็เอาชั้นนี้ออกแล้วก็วางของได้หรือว่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งก็ได้วางไว้
ใช่ นี่ เอาออกได้ออกได้ เราเสียบไว้ก่อน
โอเค
นะ ยางอะไหล่ครบหมดทุกอย่างข้างใน
ใช่ค่ะ
แล้วจะบอกว่า
ไฟฟ้านะคะ อันนี้
ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้เลยด้วยมั้งเนี่ยยังใหม่กริบกริบ
ยังไม่ได้ใช้ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ไฟฟ้ากดได้เลย
กดปิด ไฟฟ้า แม่ สะดวกสบายครบครันจริงๆเลย
โลโก้หน้าหลังนี่ใหญ่มากเลยนะ แต่มันเป็นรถที่แบบน่าขับมากเลยอ่ะ
ครับผม
รถที่น่าขับมาก
แล้วผมบอกเลยนะ
ยินดีนะคะ ถ้าใครสนใจ
ครับ
คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วอยากรู้อะไรอยากดูอะไรตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ได้
แต่ผมบอกก่อนหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับบอกก่อนหนึ่งบอกยังไง <laughs> บอกก่อนอย่างหนึ่งว่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ข้อเสียของตัวนี้มีไหมมีก็จะกินน้ำมันเพิ่มไปกว่า ขับเคลื่อน2ล้อนิดเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโฟอัตโนมัติ
ครับผม
ถ้ามันไม่ได้ถึงกับ
ขับ4ล้อ
ใช่ก็คือกินน้ำมันก็คือประมาณ
ครับ
11-12 โล
ใช่ก็พอๆกันเลย
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนมันเป็น อันนี้คือมาตรฐานแล้วแหละ
ครับผมเทียบเท่าจะเทียบเท่า
ค่ะ
Accord แล้วนะ
<laughs>
<laughs>
เครื่องเดียวกับ Accord เลยค่ะ
เครื่องเดียวกับ Accord
ใช่
ใช
อัน่นี้เดี๋ยวน้องเกมเมื่อตอนต้นไลฟ์อ่ะเห็นบอกว่าราคา
ครับผม บอกเลยแล้วกัน
เอาไหมเอาเลยนะโอเค
เอาเลยครับพี่หนุ่ยบอกเลยฮะ
ราคาคันนี้นะคะ
ถ้าป้ายแดงก่อน
ป้ายแดงตกอยู่ที่ราคาที่ออกป้ายแดงเลยนะ 1,549,000 บาท
อ่ะฮะ 1,500,000
49,000 บาทตีซะ1,550,000
ครับครับผม แต่ที่แอดไมล์ขายเท่าไหร่ฮะ
ราคาที่แอดไมล์ขาย Honda CRV 2.4 EL นะคะ 4 Wheel นะคะ
ครับ คันนี้เลย
คันนี้เลย สีขาวคันนี้เลย
ครับ
ราคาอยู่ที่ 987,000 บาท 87,000 บาท
987,000 บาท
ค่ะ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็ม
ครับผม
นะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็ม และลูกค้าเครดิตดี
พี่ เนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ลูกค้าเครดิตดอกเบี้ยพิเศษทั้งกับจัดยอดได้เต็มเลย
<laughs> ครับ ครับ
ผ่อนสบายสบายเลยค่ะ10,000 กว่าบาท
ยาวๆ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้สบายสบายตามเลย
ครับ
ได้แล้วรถสภาพอย่างนี้ไปเข้าศูนย์ตลอด
แล้วเรื่องไฟแนนซ์เป็นไงฮะ
ไฟแนนซ์ใช่ไหมคะไฟแนนซ์อย่างที่บอกอะค่ะ
ครับผม
ถ้าจัดก็คือจัดได้เต็มเลย
ได้เต็มยอด
ได้เต็มยอดเลย
ได้เต็มยอด
ตามสบายเลยค่ะ
ครับผม
ถ้าจัดได้ยอดนี้ก็คือลูกค้า หาเงินเดือน2 เท่าของค่างวดจบ
เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่าให้พี่หนุ่ยอยู่ฝั่ง
ค่ะ
ต่อได้เลยครับพี่หนุ่ยครับ
มีลูกค้าคอมเมนต์มาบ้างไหมเอ่ย
มีไหมฮะ
รอดูคอมเมนต์ลูกค้า มีไหม
เราเน้นอีกทีดีกว่าครับว่า 987,000 บาทเนี่ย
ค้าฟรีดาวน์ได้เลย
ฟรีดาว
สำหรับลูกค้าดี ได้ดอกเบี้ยพิเศษ
ครับ
ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าดี ทั้งฟรีดาวน์ทั้งดอกเบี้ยพิเศษเต็มที่เลย จัด ผ่อนยาวๆถึง 84 งวด
ผ่อนยาวๆ84 งวด
นะคะ ผ่อนยาวๆเลยค่ะ มีตั้งแต่ 48 งวด
ให้พี่ดุยพูดไปก่อนนะ ผมขอไล่ดูคอมเมนต์ก่อน
60 งวดแล้วก็
ฮะ
72 งวด
ครับผม
84 งวด
ครับ
ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะดอกเบี้ยเขาก็จะไล่เรทลงมา จะได้ดอกเบี้ยพิเศษ
อ๋อ
ตามที่แจ้งเลย
ก็บอกเลยเลยแหละว่าคุ้ม
ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0875097878 นะคะ
อีกทีครับพี่
0875097878 หรือ Line แอดนะคะ @admireCA
ได้ค่ะ เข้ามาสอบถามกันได้เดี๋ยวเพื่อจบไลฟ์ไปเอ้ย
ใช่
เราอยากเห็นตรงนี้เพิ่มเติมขอดูหน่อยได้ไหม
วิดีโอคอลได้ค่ะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้เดี๋ยววิดีโอ
ถ้าอยากดู ในห้องเครื่องฝาท้ายยางอะไหล่ได้หมด
ครับ ได้หมดทุกที่
ได้ค่ะ
เขาไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้ว
แต่อย่ามาตอน 2 ทุ่มนะ ไม่อยู่
ปิดแล้ว <laughs> เอาเวลาที่มีแสง
เอาช่วงกลางวัน
แล้วผมบอกเลยนะว่าได้ราคานี้ไปเนี่ย 987,000 บาทกับออปชั่นเพียบเนี่ย
อ่า ค่ะ อ่า
ไม่มีแบบมาบ่อยนะแล้วสีขาวมุกที่เป็นที่ต้องการของตลาดด้วย
ใช่ค่ะแล้วสภาพภายในดีมากๆใช้พูดง่ายๆว่าเมื่อกี้พลาสติกยังไม่ได้เอาออกนะคะ
อย่าช้าอย่าช้า ใช่ โอ้ยลืมเลยอ่ะให้ดูห้องเครื่องนิด ได้เลย
ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้หนึ่ง
ครับ
มา
ทวนกันเลยว่า เจ้า Honda CR-V ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องเบนซินนะเป็นเครื่องเบนซิน
ค่ะ
2.4
เครื่อง iVTEC
ใช่เป็นเค
นะคะเป็นตัวเดียวกับ
รื่องตัวเดียวกับ Accord นะครับ
ค่ะ รอยมาร์กยังอยู่ครบ นะคะเดิมๆ
นี่ เดี๋ยวให้ลองดูตรงเบ้าโช้คก็ได้ฮะว่าไม่มีการถอดน็อต ยังไม่มีการถอดน็อตเลยฮะ นี่แล้วตะเข็บเดิมนะฝากระโปรง รูยังกลมๆอยู่เลยนะฮะกลมอยู่เลย สวยงามสวยงาม
สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ
สติกเกอร์ ไม่มีรอยแบบ ลอกอะไรนะฮะไม่มี
สติกเกอร์นี้ยังอยู่ครบ
เดิมเดิมฮะเดิมเดิม สวยเลย ปิดนิดนึง
ปิดนิดนึงร้อนใช่ไหม <laughs> ให้ปิดเลยค่ะ
<laughs> ปิดนิดนึง
ให้ปิด โอเค
ย้ำราคาอีกนิดครับพี่หนุ่ยครับ
ค่ะ 987,000 บาทถ้วนนะคะ
ได้ ตัวท็อป
ใช่ 2.4 EL 4 wheel นะคะ
4 wheel drive
เครื่องเบนซินนะคะ
ครับผม
โห
ออปชั่น
เพียบ
<laughs>
<laughs> เอาเพียบใหม่ดิ
ออปชั่น <laughs> ต้องใช้อย่างนี้เลยแล้วบอกเลยว่า คันนี้สาย Family นะครับ
ใช่ค่ะ ลองเข้ามาดูชมหรือว่าวิดีโอคอลได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไป 0875097878 ได้ 24 ชั่วโมง รับโทรศัพท์ได้ที่ 24 ชั่วโมง ถ้าวิดีโอคอลขอพี่หนุ่ยตอนช่วงเช้าถึงเย็น
เช้าโอเค
โอเค
เพราะว่าตอนกลางคืนก็มืดไปสำหรับในการ
<laughs>
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะไม่เห็น
ใช
รายละเอียดนะฮะ
่ใช่ โอเค
ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับสาย Family หรือว่าทุกคนที่อยากได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
Honda CR
S
2.4 EL ตัวนี้
ค่ะ
ครับผม
เป็น SUV ที่เหมาะสำหรับรถครอบครัวจริง ๆ นะคะ อันเนี้ยหรือว่าจะใช้สำหรับส่วนตัวหรืออะไร
โอ้โห
มันได้หมดอ่ะเนาะ
แล้วผมบอกเลยนะได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ ใช่ มันเป็น
จะแบบผู้หญิงอย่างพี่หนุ่ยหรือผู้ชายอย่างผมนะครับสบายมากเลย
โอเคค่ะ
ใครขับก็เท่
ใช่
<laughs> จะครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่
ฝนตกน้ำท่วม
อุ้ยสบายฮะสบายเลย
ได้หมด ลุยน้ำได้
ลุยอย่างเดียวเลยฮะแล้ว
โอเค
สำหรับเมืองไทย
ค่ะ
ต้องรีบแล้ว
<laughs> โอเค
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
วัน
ที่ติดตาม
นี้ก็ โอ้โหขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากได้ให้รีบจองกันให้รีบมาดูรายละเอียดกันนะครับเพราะว่าของดีๆแบบนี้รถดีๆแบบนี้
ได้ ใช่
อยู่ไม่นานนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อย่างครั้งที่แล้วไปเร็วมาก
ใช่อะ <laughs>
<laughs> แป๊บเดียวเอง
เร็วหลายคันแล้วค่ะ
ใช่ใช่ครับฝากไว้ด้วยแล้วครั้งหน้าจะเป็นรถคันไหนหรือว่าอยากดูรุ่นไหนคันไหนในเว็บไซต์เรามี
โอเคค่ะ
แล้วก็บอกมาได้ว่าอยากดูคันนี้ไลฟ์ให้ดูหน่อยได้ไหมได้ครับยินดี
ค่ะ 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 นะคะ
ฝากไว้ด้วยครับและครั้งหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามพวกเราที่ admirecar
ค่ะ
รถใช้แล้วเหนือมาตรฐานเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไม่เอารถออก <laughs> ไม่เอารถออก โอ้ยร้อน เอาน้ำ เอาน้ำ